พอดีพี่เกดนั้นเป็นคนนอกพื้นที่มาอยู่ตรงนี้ตอนหนุ่มๆพี่เกดก็ยังทำไม่ได้เพราะว่าพี่เกดต้องรับผิดชอบครอบครัวพอตอนหลังพี่เกดมองเห็นว่าครอบครัวพออยู่ได้แล้วพี่เกดก็เลยมาเริ่ม ทำกลุ่มตรงนี้ก็คิดมาก่อนว่าพอเราสร้างกลุ่มเนี่ยเราจะทำอะไรเพราะว่าในหมู่บ้านเรานั้นเช้ากรีดยางพอกลางวันก็อยู่เฉยพอดีเกี่ยวกับมะพร้าวเยอะมากเลยที่บ้านขายไม่ออกไม่มีคนซื้อพี่เกดก็เลยมาคิดว่าเออเราจะทำยังไงดี เราก็ชวนเพื่อนๆมา ทำถ้าเราจะทำขนมเนี่ยเราจะทำแบบไหนแรกๆก็มากันไม่กี่คนสี่ห้าคนอะไรประมาณนั้นนะแต่ว่าพี่เกดนี่โชคดีตรงนี้พี่เกดมีพื้นฐานที่บ้านปู่ย่าตายายของพี่เกดเมื่อก่อนน่ะเคยทำในด้านนี้มาก่อนพอตอนหลังมาก็ชวนเพื่อนๆลองมาทำดูก็มาทำเตาถ่านก็ไปซื้อแม่พิมพ์เตาถ่านเนี่ยก็ลองผิดลองถูกพอตอนหลังเรามาทำขายได้บ้างขายไม่ได้บ้างเพื่อนก็ท้อบ้างอะไรแบบนี้แต่ว่าก็พี่เกดก็ยังพยายามทำให้ได้ศึกษาตลอดไปอบรมบ้างไปประชุมบ้างอะไรแบบนี้พอตอนหลังก็หน่วยงานราชการเข้ามาช่วยให้ไปศึกษาดูงานไปอะไรหลายๆด้านก็ปรับปรุงมาเรื่อยๆเลยมาจนถึงทุกวันนี้
กลุ่มวิสาหกิจชุมชนสตรีบ้านเปี๊ยะเนี่ยนะคะชาวบ้านเนี่ยเขามีการรวมกลุ่มกันในการที่จะหารายได้เสริมโดยผลิตภัณฑ์ที่เขาสนใจในการที่จะทำเพื่อหารายได้เสริมให้กับสมาชิกก็คือผลิตภัณฑ์พวกขนมจากการที่เขาไปดูงานหลายๆที่เขามีแนวคิดว่าน่าจะทำเป็นผลิตภัณฑ์ขนมทองม้วนนะคะซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่มันทำง่ายแล้วก็ใช้ในในเทศกาลฮารีรายอหรือเทศกาลที่มีความสำคัญของชาวสามจังหวัดนะคะแล้วก็เก็บได้นานด้วยก็มาลงตัวที่ทองม้วนทีนี้ หัวหน้าชุมชนนะคะเขาก็เล็งเห็นว่ามันน่าจะมีแนวทางที่จะเพิ่มรายได้ให้กับกลุ่มก็เลยสนับสนุนพวกวัสดุอุปกรณ์ก็ทำผลิตภัณฑ์ทองม้วนออกมาขายค่ะ
บ้านเราการตลาดมันน้อยคาดหวังลึกๆว่าเออสักวันหนึ่งถ้ามีหน่วยงานระดับชาติระดับจังหวัดนี้มาช่วยเราก็จะดีนะเพื่อจะดึงให้เราได้ขึ้นมาบ้างจริงเรามีมาตรฐานแต่ว่าเราไม่มีตลาดพี่เกดนี่คิดลึกๆว่าเออถ้าเขาทางหน่วยราชการหรืออาจารย์เข้ามาเนี่ยมีตลาดให้เราบ้างอะไรเผื่อให้เราไปสู่โลกภายนอกบ้างทั้งๆที่เรามีมาตรฐานมีอย.มีฮาลาลมีอะไรทุกอย่างแล้วแต่ว่าเราไม่มีตลาดตรงนั้นนะพี่เกดคาดหวังอย่างอื่นไม่ได้คาดหวังมากมายคาดหวังให้เรามีตลาด ทางมหาลัยทางอาจารย์มาช่วยตอนแรกพี่เกดนั่นก็มีรถอยู่สองรถสามรถรถส่วนมากก็มีรถงาดำรถเดิมๆอะไรแบบนี้ก็เน้นในด้านพันธุ์พืชมากกว่าสมุนไพรมากกว่าอาจารย์เขาก็มาช่วยหลายๆรถอะนะแต่ว่าพอที่ว่าเราได้นั่นที่คือว่าทางกลุ่มโอเคทางคนชิมโอเคนั่นก็คือรสกล้วยก็อาจารย์ก็มาช่วยรสกล้วยก็ได้เพิ่มมาอีกรสหนึ่งหลักๆที่เรามีบรรจุภัณฑ์นี่มีรสกล้วยรสงาดำแล้วก็รสฟักข้าวเพราะว่าทางกลุ่มเราจะไม่จะไม่เน้นของสังเคราะห์เราจะเน้นแบบสมุนไพรล้วนๆเลยเราจะเอามาตรฐานบ้านๆเราไม่ได้ใช้กลิ่นสังเคราะห์อะไรเลยปีหน้าใช่ไหมถ้าสมมติว่ามีโอกาสพี่เกดก็อยากได้เป็นแบบสติกเกอร์โดยเราไม่ต้องมีรูปกล่องแค่สติกเกอร์เราจะแปะคือเป็นขายขายฝากขายส่งขายอะไรได้ทุกอย่างเราไม่ต้องใช้กล่องเราใช้พลาสติกแล้วก็มีสติกเกอร์แปะลงไปเป็นสัญลักษณ์ของเรา
ทางมหาลัยนะคะก็มีโครงการ OTOP นะคะในการที่จะยกระดับโดยการเชิญกลุ่มต่างๆเข้ามาหารือกันว่าจะพัฒนาอะไรบ้างซึ่งกลุ่มวิสาหกิจชุมชนสตรีบ้านเปี๊ยะก็เป็นหนึ่งในหลายหลายกลุ่มที่เข้าร่วมโครงการกับมหาลัยพอมาเข้าร่วมปุ๊บเราก็มีการพูดคุยว่าทางกลุ่มต้องการพัฒนาอะไรซึ่งทางกลุ่มบอกว่าเดิมทีก็คือได้พัฒนาผลิตภัณฑ์ทองม้วนออกขายอยู่แล้วแต่ว่ามีแค่สามรสชาตินะคะซึ่งไม่ค่อยหลากหลายแล้วก็เสนอว่าอยากจะพัฒนารสชาติที่มันมากกว่าสามรสชาติที่มีอยู่ก็เลยถามว่าถ้างั้นมีผลไม้อะไรซึ่งชาวบ้านปลูกแล้วก็มีอยู่ในชุมชนอยู่แล้วแล้วเราจะเอามาพัฒนาเป็นรสชาติให้มันหลากหลายมากขึ้นวันนั้นก็เสนอมาหลายรสนะคะแต่ว่าก็มาลงตัวที่รสกล้วยหอมนะคะเพราะในกลุ่มก็มีการปลูกกล้วยหอมอยู่แล้วทางหลักสูตรวิทยาศาสตร์การอาหารก็เลยมาทำการวิจัยแล้วก็พัฒนาผลิตภัณฑ์ทองม้วนรสกล้วยหอมพอได้สูตรแล้วก็กรรมวิธีการผลิตที่ดีแล้วเราก็ลงไปถ่ายทอดให้ทางกลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านเปี๊ยะเนี่ยผลิตจำหน่ายจริงค่ะ
พี่เกดรู้สึกดีใจนะดีใจแล้วก็ภาคภูมิใจเลยไม่คิดเลยว่ากลุ่มน้อยๆของเราเนี่ยกลุ่มขนมทองม้วนเนี่ยได้ไปร่วมในของโครงการสามจังหวัดภาคใต้เนี่ย พี่เกดรู้สึกว่ามันสุดยอดนะเออมันแบบมันปลื้มอ่ะคือว่าเออจริงเหรอมันฝันไปหรือเปล่าที่เราได้เข้าร่วมโครงการที่อาจารย์เขาอ่าเขาบอกว่าเออเราเนี่ยกลุ่มเราเนี่ยได้เข้าร่วมโครงการของ นายหลวงเนี่ยนะเราโอ้ทำไมอ่ะจริงเหรอเป็นไปได้ใช่ไหมพี่เกดไม่เคยคิดนะตอนที่เขามาคัดเลือกเข้ามาอะไรแบบนี้ไม่เคยคิดเลยแสดงว่าเรามีบุญใช่ไหมมีบุญที่เราได้ร่วมโครงการนี้ของนายหลวงในกลุ่มของเราที่ว่าได้เข้าไปร่วมตรงนั้น ดีใจค่ะดีใจยอมรับว่าดีใจมากๆ
ปัญหาและอุปสรรคนะคะก็คือบรรจุผลิตภัณฑ์ทองม้วนในถุงใสแล้วก็ซีลแบบปกติค่ะซึ่งความที่บรรจุภัณฑ์มันไม่สามารถป้องกันแสงได้เนี่ยมันก็เลยทำให้อายุการเก็บของผลิตภัณฑ์ไม่ยาวนานเท่าที่ควรทั้งที่เป็นผลิตภัณฑ์อาหารแห้งนะคะแต่พอเหมือนกับเก็บสักสองอาทิตย์ปุ๊บเนี่ยมันเกิดกลิ่นหืนนะคะมันก็เลยทำให้อายุการเก็บมัน สั้นเกินไปผลิตภัณฑ์อาหารแห้งเนี่ยก็ควรเก็บได้นานนับเดือนนะคะนี่เก็บได้สักสองอาทิตย์ก็เลยทำให้มันมันอายุการเก็บมันสั้นเกินไป ค่ะแล้วก็ประกอบกับทางกลุ่มเนี้ยเป็นกลุ่มแม่บ้าน ความชำนาญหรือความรู้ด้านการตลาดเนี่ยไม่ค่อยเยอะดังนั้นน่าจะเพิ่มช่องทางการตลาดว่าทำแล้วจะไปขายให้ใครทำแล้วจะได้กำไรเท่าไหร่
เพิ่มโรงเรือนใช่ไหมไม่ต้องมากอะแค่แบบว่าให้เด็กมาศึกษาดูงานแม่บ้านอะไรแบบนี้ให้มาเรียนรู้อุปกรณ์ไม่พร้อมพี่เกดอยากได้แบบพอเราขูดมะพร้าวเสร็จแล้วใช่ไหมเราใส่มะพร้าวแล้วมันจะออกเป็นน้ำเลยถ้าสมมติว่าในหมู่บ้านในชุมชนเรามีงานมีอะไรทางกลุ่มเราก็จะมีรายได้คือเราจะได้ขายน้ำกะทิด้วยผลิตภัณฑ์พี่เกดก็คิดว่าจะมีข้าวเกรียบอูบีข้าวเกรียบมันเทศอะไรแบบนั้นก็มีสูตรอยู่เขาก็มาสอน สามวันพี่เกดว่าจะเอาตัวนั้นเข้ามาเพิ่มอีก
การพัฒนาเพิ่มเติมในอนาคตอาจารย์วิภาดาเองเนี่ยในเมื่อมันมีปัญหาเรื่องของอายุการเก็บไม่ยาวนานแล้วก็เรื่องของการแตกหักของผลิตภัณฑ์ระหว่างการขนส่งเนี่ยปัญหานี้แก้ได้โดยเพิ่มเรื่องของการพัฒนาบรรจุภัณฑ์ให้เหมาะสมมันก็จะสามารถยืดอายุการเก็บแล้วก็ส่งเสริมการตลาดได้